จากสถานการณ์การแพร่กระจายของ COVID-19 ที่มีผู้ได้รับผลกระทบจำนวนมาก ซึ่งทางรัฐบาลกำลังหาแนวทางช่วยเหลือ โดยการแบ่งเป็นกลุ่มย่อย เพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเหมาะสม เรียกได้ว่ากระแสคนที่คาดหวัง ไม่ได้เงินจากโครงการเราไม่ทิ้งกัน 15,000 บาท ล่าสุด ศาสตราจารย์ ดร.สุชาติ ธาดาธำรงเวช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลในทุกโครงการที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤต COVID-19 โดยระบุว่าคนที่มีบัตรประชาชนไทยควรได้เงินชดเชยเท่ากันทุกคนที่มีบัตรประชาชน เพื่อจบทุกปัญหาและเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน 1. รัฐบาลไทยใช้เงินเยียวยาจำนวนมากถึง 1.9 ล้านล้านบาท คิดเป็น 11.4% ของผลผลิตของชาติ เพื่อแก้วิกฤตโรคระบาด COVID-19 โดยเป็นเงินกู้ถึง 1 ล้านล้านบาท ประชาชนไทยทุกคนต้องร่วมกันเป็นหนี้เพิ่มขึ้น ซึ่งจะต้องเก็บภาษีในอนาคตมาใช้คืน 2. รัฐบาลมีเป้าหมายกู้เงินเพื่อมาชดเชยเป็นเงินเยียวยาประชาชน 6 แสนล้านบาท และฟื้นฟูเศรษฐกิจ 4 แสนล้านบาท 3. วิธีการจ่ายเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันของรัฐบาลมีเงื่อนไขยุ่งยากมาก ชดเชยประชาชนแต่ละคนไม่เหมือนกันและไม่เท่ากัน เช่น การให้ประชาชนที่ค้าขายเองและแรงงานที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม คนละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นเวลา 3 เดือน มีประชาชนลงทะเบียนกว่า 28 ล้านคน เดิมรัฐบาลจะให้ 9 ล้านคน แต่หลังมานี้รัฐบาลได้เพิ่มผู้มีสิทธิ์เป็น 14 ล้านคน แล้วก็เพิ่มเป็น 16 ล้านคน เนื่องจากเงื่อนไขมากจึงเกิดความล่าช้าไม่ทันการ ในขณะที่ประชาชนไม่มีรายได้ไม่มีกิน